ไหนวะมึง
ฝั่งนู้น
อ๋อ ฝั่งนู้นเรียนวิชาอะไร
อังกฤษ
อุ๊ยดนตรี เฮ้ยพวกมึงวันนี้คะแนนจุดประสงค์ออกเว้ย
เออกูว่ากูไม่ผ่านแน่เลยว่ะ
กูคิดว่ามึงผ่านเว้ย
โอ้ระดับกูนั้นไม่เต็มอยู่แล้วถ้าไม่ได้เต็มนะกูให้ต่อยกูเลย
ขี้โม้เดี๋ยวกูได้ต่อยแน่
มาเถอะมาเถอะ
อย่าท้า ไอ้ห่า
เอาสวัสดีนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สว
สวัสดีค่ะ
ั สดีครับคุณ
วันนี้นะครับครูจะมาประกาศผลสอบที่นักเรียนได้สอบกันไปนะครับ ก็คณิตศาสตร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็จุฑามาศนะครับได้สิบสี่คะแนน จันทราภาได้สิบสี่นะครับ ต้นกล้าได้สิบแปดครับ พิมชนกได้สิบหกครับ เรนทาได้สิบห้า แล้วก็นายได้เก้านะครับ ก็วันนี้ครูได้ส่งงานไปให้แล้วนะครับในไลน์วันนี้ครูก็มีธุระนิดหนึ่งนะครับครูก็ ติดข้าราชการ ก็อยู่ในห้องเงียบๆกันนะครับเขียนงานที่ครูสั่งด้วยนะครับ ครูไป
วายนี่เยอะกว่าวายวาย
แต่แต่ อ้าวไม่ไปไหนวะไอ้เนี่ย
ไม่รู้
อ้าวทำไมไม่เห็นเรื่องหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยเห็นเลย
อืมแล้วไปไอ้หานี่ไปไหนของมันวะ
สวัสดีนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
นายต้นกล้ากับวรนันท์ไปไหนครับ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไหนใครเป็นเพื่อนสนิทนายต้นกล้า
หนูค่ะ
มันมาคุยกัน เอ่อช่วงนี้ไม่เห็นนายต้นกล้าเลยรู้ทราบไหมครับว่าไปไหน
ไม่ทราบค่ะหนูไปตามหาที่บ้านก็ไม่เจอ
ครูก็เป็นห่วงนักเรียนก็ยังไงก็ฝากดูแลเพื่อนด้วย
โอเคค่ะ
เฮ้ยเพื่อนเด็กจริงๆว่ะสีนี่
สุดยอดเพื่อน
สีกราฟเลยว่ะเอาเส้นกูสลิงสลิงเลย
นี่มันสุดยอดอยู่แล้ว
ยอด
ช่วงนี้มึงหายไปไหนมา กูไม่ค่อยเห็นมึงมาเรียนเลยไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ
เอ้ากูจะไปไหนก็เรื่องของกูวะมึงยุ่งเลยด้วย
เออทีหลังกูจะไม่ยุ่ง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เฮ้ยเพื่อน เสื้อนะขออีกสักเม็ดดิ
หนึ่งตัว ได้
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับ เม็ดเท่าไหร่นะเพื่อน
ไม่สามสิบอ่ะ
ขอสองเม็ดดิ เฮ้ย
เอาไปใช้ที่บ้านด้วยอ่ะ
Thank you ยินดีที่ได้ร่วมงาน
ไปบร
น่าสนใจ เฮ้ยเพื่อนไฟแช็กหน่อยดิ
เอาไปก่อนเลย
เฮ้ยกูมาเหี้ยวิ่งก่อน
นักเรียน ทำอะไรกัน ฮัลโหลครับใช่ผู้ปกครองนายต้นกล้าไหมครับ
ค่ะ
พอดีว่ามาพบครูได้ไหมครับที่โรงเรียน
ทำไมคะ
อ๋อพอดีว่าลูกแม่เสพยาในห้องน้ำครับ
จริงเหรอคะ เดี๋ยวตามไปค่ะ
อ๋อครับผมได้ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณแม่ คือว่าลูกคุณแม่กระทำความผิดเสพยาบ้าภายในโรงเรียน เรื่องหลักฐาน คือว่าทางโรงเรียนจะขอเชิญลูกคุณแม่ ออกจากโรงเรียนครับแล้วก็จะได้ประสานงานไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้ลูกคุณแม่ได้รับการบำบัด ในสถานพินิจนะครับ
เออดิฉันรู้นะคะว่าลูกของดิฉันกระทำความผิดแต่ดิฉันก็ไม่อยากให้ลูกของดิฉันเสียประวัติ คุณครูช่วยรับเงินในบัญชีนี้ และทำเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ต้องขอโทษจริงๆด้วยครับรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดครับการที่คุณแม่กระทำแบบนี้มันทุจริตนะครับผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ
นี่แหละครับคือการทุจริต ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยสินบนใดใด แต่สามารถสร้างได้ด้วยความตั้งใจและการกระทำที่ถูกต้อง